สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน คุณได้สิบเหรียญกลับหัวส่วนเขาได้ High Priestess นะคะ วันนี้คุณกันย์อะไรที่คาดหวังไว้นะคะ อาจจะยังมาไม่ถึงนะ หรือไม่ก็อาจจะมาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยยังไงเผื่อใจไว้บ้างนะคะ เรื่องความผิดหวังเล็กน้อย แต่ว่ามันจะไม่ได้เสียไปทั้งหมดนะคะ เอ่อ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์วันนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้เอาใจใส่กันเท่าไหร่ หรือว่าถ้าคู่ไหนมีปัญหากันก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้คืนดีเนาะ มีไพ่ High Priestess นะคะ แฟนคุณเนี่ยโตขึ้นนะคะ มีวุฒิภาวะมากขึ้น แล้วก็ เอ่อ เข้าอกเข้าใจคุณหรือว่าเห็นอกเห็นใจคุณมากขึ้น เมย์มองว่าเขาเนี่ยน่าจะทำให้คุณสบายใจได้เร็วๆนี้นะคะ มีพลังงาน not the right time ก็ขึ้นมาบอกว่าวันนี้พลังงานไม่ค่อยดีนะคะ รอสักพักหนึ่งนะคะ ให้พลังงานของคุณดีขึ้น แล้วเดี๋ยวค่อยเคลียร์ใจกันก็ได้ เอ่อ ไพ่ wedding เนี่ยบ่งบอกว่าคุณสองคนมีความเป็นคู่กันนะคะ คุณกำลังดีลกับคนที่เป็นเนื้อคู่นะ